สวัสดีนะครับผมนักเรียนทุกคนเนาะ สำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้เราก็ไม่ได้เล่นเกมเหมือนเดิมแหละครูแบงค์ตั้งไว้อย่างนั้นแหละครับผมก็เราไปเรียนคณิตศาสตร์กันดีกว่าเนาะ ไป นะครับผมในวิชาคณิตศาสตร์วันนี้เราก็จะขึ้นในหัวข้อใหม่นะครับเรื่อง โจทย์ปัญหานะครับผมเรื่องของโจทย์ปัญหาเนี่ยก็เป็นปัญหาโลกแตกสำหรับหลายๆคนเลยนะครับผมวันนี้ครูแบงค์จะพยายามอธิบายให้ดูง่ายที่สุดแล้วกันนะครับผม ในส่วนของโจทย์ปัญหานะครับ เนี่ยเรามาถึงขั้นในการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาก่อนว่าโจทย์ปัญหาจริงๆแล้วเนี่ยเนื้อแท้เขาเนี่ยมีอะไรมาบ้างนะครับผม สำหรับครูแบงค์แล้วเนี่ยโจทย์ปัญหานะครับผมมันจะโดนแบ่งด้วยกันทั้งหมดอยู่3ส่วน นะครับผมโดนแบ่งอยู่ด้วยกันทั้งหมด3ส่วน เนาะส่วนแรกจะเป็นของอะไรสิ่งที่โจทย์อยากรู้ก็คือคำถามของโจทย์นั่นแหละครับผม เราเวลาเราอ่านโจทย์เราต้องรู้ให้ได้ก่อนว่าโจทย์ปัญหาอันเนี้ยเขาอยากรู้อะไร ถ้าเรารู้ว่าสิ่งที่เขาต้องการอยากรู้เนี่ยเราก็สามารถแก้ไข ปัญหาโจทย์ได้ไม่ยากนะครับ ส่วนที่2คืออะไรส่วนที่2นั่นก็คือสิ่งที่โจทย์ให้มาก็คือตัวข้อมูลนั่นแหละครับผมว่าโจทย์เนี่ย ให้อะไรมาบ้างนะครับผมเพื่อที่เราจะไปนำไปอยู่ในขั้นตอนการตัดสินใจต่อไปนั่นก็คือมันเป็นวิธีอะไร นะครับผมจะรู้ได้ไงว่าตัวนี้เป็นวิธีอะไรบ้างก็คือได้มาจากการอ่านนะครับก็คือการอ่านอย่างเดียวเลยการอ่านและวิเคราะห์สิ่งที่โจทย์ให้มาแล้วเราถึงจะมาตัดสินใจว่ามันควรจะเป็นวิธีอะไรในระดับประถมตอนนี้นะครับผม จะมีเครื่องหมายอยู่แค่2ตัวนั่นก็คือบวกกับอะไรเอ่ยที่เราเรียนกันมา บวกกับ ลบนั่นเองนะครับมีอยู่2เครื่องหมายนี้เนาะก็คือเราไปอ่านโจทย์กันว่า เนี่ยไปอ่านโจทย์ตัวนี้ว่า เนี่ยสิ่งที่โจทย์ให้มานะครับแล้วก็มาตัดสินใจว่ามันจะเป็นบวกหรือมันจะเป็นลบแค่นั้นเองจริงๆโจทย์ปัญหาเนี่ยมีแค่นี้เลยครับถ้ารู้3สิ่งนี้ ไม่ว่าเราจะเจอโจทย์ปัญหาอะไรที่อยู่ในบนจักรวาลโลกใบนี้นะครับผมเราก็สามารถแก้ไขปัญหาได้เนาะนะครับอ่ะเราไปดูตัวอย่างกันก่อน นะครับไปดูตัวอย่างกันก่อนเนาะสมมติว่าอันนี้เป็นตัวอย่าง example ที่1นะครับผมมีน้ำผึ้งอยู่ 65,976 มิลลิลิตรให้ออโต้ กินไป 3,560 มิลลิกรัมไม่ใช่มิลลิลิตรมิลลิกรัมนะครับเมื่อกี้ครูแบงค์พูดผิด มิลลิกรัมยังเหลือน้ำผึ้งอยู่กี่มิลลิกรัมนะครับผมเมื่อกี้เราอ่านโจทย์แล้วเราก็มาวิเคราะห์เลยนะครับว่าอันดับแรกคืออะไร สิ่งที่โจทย์อยากรู้ใช่ไหมสิ่งที่โจทย์อยากรู้มันจะอยู่ตรงไหน มันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมยังเหลือมันต้องมีคำว่ายางด้วยอันหนึ่งนะครับผมยังเหลือน้ำผึ้ง กี่มิลลิลิตรนะครับสิ่งที่โจทย์อยากรู้ว่ามันจะออกมา ในรูปแบบของคำถาม นะครับผมมันจะเกิดขึ้นในรูปแบบของคำถามว่ากี่เท่าไหร่กี่เท่าไหร่นะครับผมไม่ ส่วนใหญ่โจทย์ปัญหาเนี่ยส่วนใหญ่นะครับผม สิ่งที่โจทย์อยากรู้เนี่ยมักจะอยู่ด้านหลังเสมอนะครับแต่ว่าไม่ทั้งหมดนะ มันจะมีบางอย่างมันจะมีบางข้อที่เขาเอาคำถามขึ้นก่อน นะครับผมไม่ทั้งหมดนะแต่ครูแบงค์ใช้คำว่าส่วนใหญ่นะครับผมส่วนใหญ่จะอยู่ด้านหลังนะครับผมส่วนใหญ่จะอยู่ด้านหลังก็พยายามอ่านว่าอ่านดูแล้วเนี่ยอะไรที่มันดูเป็นประโยคคำถามนะครับผมนั่นแหละคือสิ่งที่โจทย์อยากรู้ต่อมาเมื่อเรารู้สิ่งที่โจทย์อยากรู้แล้ว ที่เหลือทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นอะไร นะครับจริงๆตรงนี้ไม่เกี่ยวเนาะครูแบงค์ทำเกินมานะครับผมเนี่ยตรงนี้คำว่ายางตัวนี้ไม่เกี่ยว นะครับอ่ะ สิ่งที่เหลือทั้งหมดเนี่ยครับผมมันก็คืออะไรเอ่ยมันก็คือสิ่งที่โจทย์ให้มานั่นเองนะครับผมอ่ะเมื่อเราอ่านโจทย์ดูนะว่าสิ่งที่โจทย์ให้มานะครับผมโจทย์ให้มาเป็นอะไร โจทย์ให้มามีน้ำผึ้งเนี่ยครับผมอยู่เท่านี้ให้ออโต้กินไปเท่านี้มันควรที่จะต้องเป็นวิธีอะไร ถ้าเกิดใครนึกไม่ออกนะครับผมให้นึกภาพตามครูแบงค์นะครับผมเรามีน้ำผึ้งอยู่ประมาณนี้ อยู่ประมาณนี้นะครับผม อยู่ประมาณนี้ปุ๊บ หรืออาจจะมองในจอไม่เห็นเดี๋ยวครูแบงค์วาดน้ำผึ้งให้ดูดีกว่า สมมติว่าเรามีน้ำผึ้ง นะครับผมใส่ขวดเอาไว้ ตึ๊ดดึง ใส่ขวดจึ๊บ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 อันนี้น้ำผึ้ง น้ำผึ้งสมมติว่าลายมือครูแบงค์เนี่ย ไม่มีใครจะสวยได้มากกว่านี้แล้วครับผมไม่มีใครสวยเท่าครูแบงค์ได้แล้วครับอันนี้สมมติว่าในขวดนี้คือน้ำผึ้ง ใช่ไหมครับ คิดภาพตามนะอยู่ๆแล้วมี แล้วก็โจทย์เขาว่ายังไงให้ออโต้กินไปใช่ไหมอันนี้คือหน้าตาออโต้นะครับ นี่ออโต้ อันนี้คือหน้าตาออโต้มีผมด้วย มีผมกำลังถือช้อน นะครับสมมติว่าให้ออโต้กินไปเนี่ย นักเรียนคิดว่าน้ำผึ้งเนี่ยในขวดเนี่ยครับผมมันควรที่จะต้องเพิ่มขึ้นหรือมันควรที่จะต้องลดลง คิดนะครับแน่นอนมันก็คือต้องลดลงเนาะ มันต้องลดลงแน่นอนครับผมเพราะฉะนั้นถ้ามันลดลงมันจะเป็นบวกหรือลบ แน่นอนครับผมมันก็ต้องเป็นลบนะครับผมพอเข้าใจภาพมองเห็นภาพหรือยัง ไม่ชัวร์เราไปอีกสักอันหนึ่งเขาบอกว่า มีกบอยู่ในบึงนะครับผม 32,605 ตัวนะครับผม3วันต่อมามีกบเพิ่มขึ้นอีก 13,400 เอ้ย1348ตัวโอ้ครูแบงค์เบอร์แล้วนะครับผมปัจจุบันเนี่ยกบมีทั้งหมดกี่ตัวนะครับเวลาอ่านโจทย์วิเคราะห์ก่อนอะไรคือสิ่งที่โจทย์อยากรู้ก็คือส่วนนี้ใช่ไหมครับผมเนี่ยคือสิ่งที่โจทย์อยากรู้ต่อมา คืออะไรสิ่งที่โจทย์ให้มาก็คือข้อมูลทั้งหมดแหละเพื่อที่เราจะนำไปพิจารณาว่ามันเป็นบวกหรือมันเป็นลบเท่านั้นเองนะครับผมเมื่ออ่านโจทย์แล้วเนี่ย นะครับผม เมื่ออ่านโจทย์แล้วเนี่ยเราคิดว่าเป็นยังไง ถ้าเรานึกถ้าอะไรนึกอะไรไม่ออกนะครับผมศิลปะช่วยได้นะครับผมสมมติว่าในนี้เป็นบึง นะครับผมนี่เป็นบึงแล้วก็ มีกบ มีกบกบวาดยังไงสมมติว่าอันนี้เป็นกบแล้วกันมียิ้ม มีขา มีอบอย่างนี้ นะครับดูให้มันเป็นกบแล้วกันนะลูก กบ นะครับกบ ไปบอกใครนะว่าครูบอลสอนศิลปะ นะครับกบ สมมติว่ามีกบ กบดูยังไงว่ามันเป็นกบนะครับสมมุติว่ามันเป็นกบ <laughs> สมมติเป็นกบแต่ว่า วันเนี้ยมีกบอยู่เท่านี้อีก3วันข้างหน้าเนี่ย3วันข้างหน้านะครับ มันก็มีประชากรกบเพิ่มขึ้นมานะครับกบเพิ่มขึ้นมา ดูยังไงยังไงก็ไม่ใช่กบ นะครับ สมมติว่ามีกบเพิ่มขึ้นมาเนี่ยนะครับผมคำว่าเพิ่มเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันควรที่ มันก็สามารถบ่งบอกได้แล้วใช่ไหมว่าปริมาณมันจะต้องเพิ่มขึ้นหรือมันจะต้องลดลง มันก็ต้องเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับผมเพราะฉะนั้นมันต้องเป็นวิธีการอะไร มันต้องเป็นวิธีการบวกแน่นอนนะครับผมแต่ เราจะเอาอะไรบวกกับอะไรเพราะว่าอันเนี้ยโจทย์ค่อนข้างที่จะหลอกเรานิดนึงนะครับผมโจทย์หลอกของเราตรงไหน นี่ใช่ไหมอันนี้คือจำนวนตัวกบใช่ไหมไปดูตัวเลขก่อนว่ามีตัวเลขอะไรบ้างมีตัวเลขนี้ ตัวเลขนี้ แล้วก็ ตัวเลข นี้นะครับผม3วันเนาะ เวลาอ่านโจทย์เนี่ยพยายามดูดีๆว่าเขาโจทย์เนี่ยต้องการอะไรโจทย์ต้องการถามว่ามีกบอยู่ทั้งหมดใช่ไหมลูกมีกบอยู่ทั้งหมดกี่ตัวนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ส่วนของ3วันเนี่ยเราต้องเอามาคิดไหมมันเป็น ไม่ต้องเอามาคิดนะครับครูบอกครูแล้วทำไมเราถึงเอามาคิดไม่ได้ก็มันเป็นตัวเลข อันนี้เป็นจำนวนวันนะลูกสิ่งที่เขาอยากรู้คือจำนวนกบเพราะฉะนั้นอะไรที่ไม่เกี่ยวข้องที่โจทย์ไม่ได้อยากรู้ไม่ต้องเอามาบวกไม่ต้องเอามาดำเนินการใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ทำการเอาไอ้นี่บวกกับไอ้นี่ เท่านั้นพอนะครับผม เนาะ หมดหรือยังเอ่ยยังไม่หมดนะครับผมมาน่าจะเป็นตัวอย่างสุดท้ายแล้วล่ะนะครับผมมาอันนี้ครูแบงค์ก็ให้แค่วิเคราะห์โจทย์เฉยๆนะยังไม่ได้คำนวณอะไรใดๆนะครับผม วันแรกขององุ่นเนี่ยขี่ลาเพื่อไปซื้อเกลือ นะครับผม วันที่2เนี่ยซื้อน้อยกว่าวันแรก นะครับผมซื้อน้อยกว่าวันแรกสรุปแล้วเนี่ยพ่อค้าที่ไหนล่ะตรงนี้มันต้องเป็นองุ่น องุ่นเนี่ยครับผม องุ่น <laughs> เขียนคำว่าองุ่นเป็นองุ่นองุ่นไปแล้วเอาใหม่นะครับตรงนี้เดี๋ยวครูแบงค์แก้ไขให้นิดนึงนะครับตรงนี้ไม่ใช่คำว่าพ่อค้านะตรงนี้เป็นคำว่า องุ่น นะครับองุ่น องุ่นเนี่ยซื้อเกลือมาเท่าไหร่นะครับอ่านโจทย์ปุ๊บวิเคราะห์ก่อนเลยว่า อันไหนคือสิ่งที่โจทย์ให้มาก็คือส่วนนี้ใช่ไหมครับว่าวันที่2เนี่ยองุ่นเนี่ยซื้อเกลือมาเท่าไหร่เพราะวันที่2เรายังไม่รู้เลยว่าองุ่นซื้อเกลือมาเท่าไหร่บอกแค่ว่าน้อยกว่าเท่านั้นเองน้อยกว่าวันแรกอยู่เท่านี้นะครับผม แล้วที่เหลือคืออะไรที่เหลือก็คือสิ่งที่โจทย์อยากรู้สิ่งที่โจทย์ให้มานั่นเองนะครับผมเมื่ออ่านโจทย์แล้วเนี่ยสิ่งที่โจทย์ให้มาเนาะ นะครับผมมันเป็นวิธีการอะไร ให้ลองคิดสภาพง่ายๆว่า นะครับสมมุติว่า เอาศิลปะเข้ามาช่วยนะสมมุติว่าอันนี้คือเกลือ ของวันแรกนะครับ อันนี้คือเกลือของวันแรก เอาเกลือเอากอไก่ละกัน กอไก่เกลือวันแรก วันที่1พอวันที่2องุ่นก็ไปซื้อเกลือมาเหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าซื้อน้อยกว่าวันแรกเท่านี้ นะครับอันนี้วันที่2เกลือวันที่2แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าองุ่นซื้อเกลือมาเท่าไหร่ถ้าเกิดเราลองเอาแผนภาพนี้มาซ้อนทับกันใช่ไหมสมมุติว่าเราเอาซ้อนมาซ้อนทับกันส่วนที่มันยังว่างอยู่เนี่ยก็คือส่วนไหนลูก ก็คือส่วนนี้นั่นเองเห็นไหมส่วนนี้ยังว่างเพราะฉะนั้น เราอยากรู้ส่วนที่ว่างใช่ไหมครับเราก็ทำการเอาวันแรกเนี่ย กับวันที่2เนี่ยครับผมมาทำอะไรกันเอ่ย มา ลบกันนั่นเองนะครับผมหรือสังเกตง่ายๆว่า อะไรก็ตามที่มันจะมีคำว่าน้อยกว่ามากกว่าเนี่ยส่วนใหญ่ในส่วนใหญ่นะลูกส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นเครื่องหมายลบซะส่วนใหญ่นะครับแต่ครูแบงก์ก็ไม่ใช่ว่า confirm นะว่าทุกตัวมันต้องเป็นเครื่องหมายลบต้องดูบริบทของ โจทย์ด้วยนะครับผมแต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นลบนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ครูแบงค์ไม่มีการบ้านให้นะครับผมก็ให้พักนะครับผมเบาสมองไปอีกหนึ่งวิชานะครับผมว่าไม่มีการบ้านเนาะสำหรับใครที่ทำการบ้านเสร็จแล้วจะเล่นเกมกับครูแบงค์ครูแบงค์ก็ได้นะครับผม add มาเลย Sleeping Pig นะครับผมในเกม ROV นะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย